กบฏทหารนอกราชการ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เช้าตรู่ หกนาฬิกาของวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ได้มีคณะปฏิวัติทำการเปลี่ยนแปลงการปกครอง พร้อมกับชี้แจงเหตุผลถึงความจำเป็น ในการยึดอำนาจครั้งนี้ คือ รัฐบาลภายใต้การนำของ พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ ได้บริหารประเทศมาสี่ชุดแล้ว สถานการณ์ทางเศรษฐกิจของประเทศประสบกับภาวะตกต่ำ เกษตรกรประสบกับต้นทุนการผลิตที่สูงแต่ราคาขายตกต่ำ ส่งผลให้ธุรกิจและอุตสาหกรรมจำนวนมากต้องปิดตัวลง ปริมาณคนว่างงานมากขึ้น นับเป็นความล้มเหลวของโครงการต่างๆ ทางนโยบายเศรษฐกิจของรัฐบาลอย่างชัดเจน อีกทั้งยังปล่อยอ้างให้พวกทุจริตเข้ามาทำการฉ้อโฉงฉ้อโกงประชาชน อย่างถูกต้องตามกฎหมาย ดังนั้นคณะปฏิวัติจึงพิจารณาเห็นว่าหากปล่อยให้รัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกเปรม ติณสูลานนท์บริหารประเทศสืบไปจะนำภัยพิบัติมาสู่ประเทศชาติ คณะปฏิวัติจึงจำเป็นต้องยึดอำนาจการปกครองเอกเพื่อวางแผนแนวทางในการบริหารประเทศใหม่ให้เกิดความมั่นคง หัวหน้าคณะปฏิวัติครั้งนี้คือพลเอกเสริม ณ นคร ยังมีทหารนอกราชการชั้นผู้ใหญ่อีกสามท่านที่ร่วมก่อการ คือพลเอกเกรียงศักดิ์ ชมนันท์ พลเอกยศเทพหัสดิน ณ อยุธยา พลอากาศเอกกระแสอินทรรัตน์ นอกจากนี้ ทหารจากคณะปฏิวัติได้บุกจับตัวพลอากาศเอกประพันธ์ ธูปะเตมี ผู้บัญชาการทหารอากาศเป็นตัวประกัน และทำการยึดกองบัญชาการทหารสูงสุดสนามเสือป่า ตั้งเป็นกองบัญชาการของตน กำลังทหารที่เข้ายึดอำนาจครั้งนี้มีประมาณ ห้าร้อย นาย เป็นกองกำลังรถถังจากกองพันทหารม้าที่สี่รักษาพระองค์ และกรมอากาศโยธินอีกจำนวนหนึ่ง ภายใต้การนำของนาวาอากาศโทมนัส รูปขจร น้องชายของพลเอกมนูญ รูปขจร อดีตเลขาธิการคณะปฏิวัติ หนึ่งถึงสาม เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ซึ่งล้มเหลวมาครั้งหนึ่งในห้วงการปฏิวัตินี้ ผู้นำประเทศและผู้นำทางการทหารไม่ได้อยู่ในประเทศ คือพลเอกเปรม ติณสูลานนท์เดินทางไปประเทศอินโดนีเซีย พลเอกอาทิตย์กำลังเอก ผู้บัญชาการทหารบก และผู้บัญชาการทหารสูงสุด ไปราชการที่ประเทศสวีเดน หลังจากสถานีวิทยุกรมประชาสัมพันธ์และสถานีอื่นๆได้อ่านประกาศคณะปฏิวัติ พลเอกเทียนชัยสิริสัมพันธ์ รองผู้บัญชาการทหารบกได้มุ่งตรงไปยังกรมทหารราบที่สิบเอ็ดบางเขน สั่งระดมขุนพลในกองทัพบกมาชุมนุมกันเพื่อต้านกบฏเช่น พลเอกมานะรัตนโกเศศ ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบก พลเอกบรรจบบุญนาค เสนาธิการทหารบก พลโทชวลิตยงใจยุทธ รองเสนาธิการทหารบก พลโทพิจิตรกุลวณิชแม่ทัพกองทัพภาคที่หนึ่ง ประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาที มีวิทยุ บางสถานีได้ออกแถลงการของพลเอกเทียนชัย เรียกร้องให้ทหารที่ร่วมก่อการกบฏกลับเข้าสู่กรมกองเสียโดยด่วน มิฉะนั้นจะได้รับโทษอย่างหนัก แต่แล้วเหล่าทหารก่อการได้ใช้รถถังยิงใส่เสาอากาศ ของสถานีวิทยุกองพลที่หนึ่ง ซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามหักสะบั้นเสียหาย จากนั้นการยิงต่อสู้กับทหารกบฏและฝ่ายรัฐบาลได้กระจายไปทั่ว มีชาวบ้านโดนลูกหลงบาดเจ็บและเสียชีวิตไปหลายคน ฝ่ายรัฐบาลได้ยึดกรมประชาสัมพันธ์คืนกลับมาได้ เมื่อเวลาใกล้เที่ยง ทั้งยังทราบอีกว่า พลเอกเสริมณนคร ถูกอ้างเป็นหัวหน้าคณะปฏิวัติ ในส่วนของคณะปฏิวัติที่เป็นแกนนำจริงๆคือพลเอกยศเทพหัสดิน ณ อยุธยา และพันเอกมนูญรูปขจร เวลา สิบสี่นาฬิกาพลเอกยศและพลเอกเกรียงศักดิ์ได้เข้ามอบตัวกับฝ่ายรัฐบาล ยังเหลือแต่พลเอกมนูญกับพรรคพวกอีก สองสาม คนเท่านั้นที่ยังไม่ยอมจำนน รัฐบาลยื่นคำขาดให้มอบตัวภายในเวลา สิบห้านาฬิกา ไม่เช่นนั้นทหารรัฐบาลจะบุกเข้าไป ถึงอย่างไรก็ตามฝ่ายรัฐบาลก็ยังไม่กล้าทำอะไรมากเนื่องจากยังมีนายทหารชั้นผู้ใหญ่ ถูกจับเป็นตัวประกันอยู่ และฝ่ายกบฏก็พร้อมจะสู้ตายอีกด้วย เหตุการณ์ตรงนี้มีบันทึกตอนหนึ่งจากหนังสือ รัฐบุรุษชื่อเปรมได้ระบุว่า แต่แล้วก็เหมือนสวรรค์โปรด มีอัศวินขี่ม้าขาวมาช่วยไว้ได้ทันเวลา พอดิบพอดี พลโทพิจิตรกุลวณิชแม่ทัพภาคที่หนึ่ง ติดต่อมายังพลโทชวลิตยงใจยุทธโดยแจ้งว่า จะอาสาเข้ายุติเรื่องนี้เอง หลังจากนั้นพลโทพิจิตรได้เข้าไปเจรจากับฝ่ายปฏิวัติ ประมาณ สามสิบ นาที ปัญหาทุกอย่างก็คลี่คลาย พันเอกมนูญรูปขจรถูกส่งตัวออกนอกประเทศ ในเวลาต่อมาทราบว่า เหล่าทหารรถถังได้นำรถถังกลับที่ตั้ง บางส่วนได้หลบหนี ส่วนทหารที่ก่อการเป็นชั้นผู้ใหญ่ รัฐบาลถือว่าเป็นผู้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีจึงไม่ควบคุมตัวไว้แต่ให้พักผ่อนอยู่ที่บ้าน แต่กองอำนวยการรักษาความสงบ ภายใน สามารถเรียกได้ทันที นับว่าเป็นการโค่นล้มรัฐบาลพลเอกเปรมในครั้งที่สอง ได้ล้มเหลวกลายเป็นกบฏอีกครั้งหนึ่ง ภายในเวลาเพียง เก้า ชั่วโมง